งานเข้าแองเจลิน่าเบบี้จ่อโดนแบนหลังพฤติกรรมแบบนี้ในที่สาธารณะแองเจลิน่าเบบี้ราชินีแห่งเว่ยป๋องานเข้านะครับถูกชาวเน็ตวิจารณ์อย่างหนักโดนจวกยับไร้ความรับผิดชอบหลังมีภาพเผยแพร่ออกมาว่าเธอกำลังโยนบุหรี่ที่สูบใส่ที่พุ่มไม้ข้างทางสื่อต่างประเทศนะครับเว็บไซต์ Today Online ได้ออกมารายงานแองเจลิน่าเบบี้วัย สามสิบสอง ปีนะครับโดยชาวเน็ตนะครับวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหลังจากที่เธอสูบบุหรี่และได้โยนมันทิ้งใส่พุ่มไม้ข้างทางซึ่งหลายคนเนี่ยกล่าวว่ามันเป็นอันตรายมากๆเพราะอาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ได้ โดยแองเจล่าเบบี้ถูกจับภาพได้ขณะที่เธอกำลังพักร้อนอยู่ในเมืองซานยาซึ่งเธอกำลังเดินเล่นกับเพื่อนสาวนะครับโดยแองเจล่าเบบี้หยิบบุหรี่ออกมาจากซองเพื่อนำมาสูบหลังจากนั้นเธอก็ได้สลัดก้นบุหรี่ทิ้งเข้าไปในพุ่มไม้ก่อนที่จะหยิบบุหรี่มวนใหม่ออกมาสูบแทนนะครับ งานนี้นะครับทำเอาชาวเน็ตไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งนะกล่าวโทษนักแสดงสาวว่าไร้ความรับผิดชอบและอาจทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้ในขณะเดียวกันนะครับก็มีผู้แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมว่า สิบ ปีที่แล้วนะเธอบอกว่าจะเลิกบุหรี่ซึ่งเธอเนี่ยไม่เคยแม้จะพยายามรักษาคำพูดของเธอเลยเธอก็ไม่ควรจะพูดอะไรตั้งแต่แรก นอกจากนี้นะครับยังมีชาวเน็ตอีกรายนะครับบอกว่าเธอสามารถทำอะไรก็ได้นะที่เธอต้องการทำในชีวิตแต่การทิ้งขยะนั้นมันผิดกฎหมายที่แย่ไปกว่านั้นก็คือดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้ตรวจสอบเลยว่าไฟดับหรือยังก่อนที่จะโยนลงไปในพุ่มไม้เธอจะทำยังไงถ้าเกิดไฟไหม้ขึ้นมาเธอควรคิดก่อนที่จะลงมือทำ จากนั้นก็มีชาวเน็ตนำเรื่องเอื้อเช้าเกี่ยวกับการสูบบุหรี่ของเธอออกมาแฉนะในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า นะครับโดยแองเจล่าเบบี้ถูกจับภาพได้ว่าเธอสูบบุหรี่ในร้านอาหารซึ่งถือว่าผิดกฎหมายซึ่งในตอนนั้นหลายคนเรียกร้องให้เธอออกมารับโทษ อย่างไรก็ตามนะครับชาวเน็ตต่างออกมาบอกว่าดาราที่ชอบปิดผิวจะไม่ได้เรียนรู้บทเรียนของเธอหากไม่ถูกลงโทษอย่างรุนแรงนอกจากนี้นะครับยังมีการเรียกร้องให้สมาคมศิลปะการแสดงแห่งประเทศจีนแบนเธอออกจากอุตสาหกรรมบันเทิงเนื่องจากว่าเป็นการส่งเสริมกิจกรรมที่ผิดกฎหมายนะครับการทิ้งขยะและก่อให้เกิดผลกระทบต่อสังคมในแง่ลบอย่างการสูบบุหรี่และการโกหกนั่นเอง มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตาม